สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรงตำรวจอีกสไตล์หนึ่งนะครับ เป็นสไตล์ high fade นะฮะ
โกนหนวดโกนเขาไปโกนเองก่อนนะครับโกนเองตรงกัน
ปกติทรงตำรวจจะตัดเหมือนทรงนักเรียนนะครับ เป็นขาว3ด้าน
หลังมันปวดช่วงหลัง
ตอนนี้ก็เริ่มไล่ fade ไล่อะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็น
โกนได้อยู่เนาะโกนเองได้
สามารถตัด fade ได้แล้วนะครับ
ไหลก็ลง
แล้วก็กัน
ตกหลุมครับ
ขอบได้
ครับกลางคืนมอไซค์
อยู่ที่ ผู้บังคับบัญชานะครับ
ที่เป็นตำรวจหรือเปล่า
ที่จะ
มันว่า
นโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับว่าจะให้
สมองในเมือง นำไม่มาก
ตัดได้ทรงประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ก็มี
ไปคุมงานบ่อย
กดออกมาแล้วนะครับ ตัดเฟดได้นะฮะ ตัดเฟด
มาจะกลับมา
แล้วก็รองทรงสูงได้นะครับ ขอด้านบนไม่เกิน4เซนนะครับ
ช่วงนี้ลอง
เป็นนโยบายใหม่ของ
ปีที่แล้วไว้ได้
ตำรวจนะฮะ
ปีนี้ก็เปลี่ยน
ตอนนี้ ก็
เอา
รู้สึกว่าแกจะดีใจมากเลยนะครับ <laughs> ที่ได้ตัดทรงผมใหม่ จะไม่เหมือนทรงนักเรียนนะครับ ทรงใหม่ ต่อมาผมใช้เป็นเบอร์3นะครับ ด้านบนแล้วก็ ด้านข้างผมจะขึ้นเป็น ฟันรองเบอร์1โยกฟันเป็น 1.5 นะครับ ไถเกียร์เส้นผมนะครับ เพื่อที่จะเฟด ตัวนี้จะเป็น high fade นะครับ เฟดสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าทรงนักเรียนกับทรงตำรวจมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกจุดตอนเฟดนะครับ ว่ามัน บางคนว่าเอ้ยทรงเดียวกัน แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ มันมี เทคนิคมันอยู่ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ทรงตำรวจกับทรงนักเรียน ไอ้นี่คือ ที่ผมตัดมานะครับ ผมว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ สไตล์ของผมนะครับ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาครับสร้างจุดเฟดนะครับ นี่ก็อยู่ที่หัวลูกค้าด้วยครับ คุณพี่แกขอเฟดประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ทรงตำรวจผมแนะนำให้โค้งลงมาอย่างนี้หน่อยนะครับ แต่ถ้าทรงนักเรียนด้านหลังให้เชิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าทรงตำรวจด้านหลังให้เชิดลงนะครับ พูดงี้ดีกว่าเนาะ ง่ายนะครับนี่ ด้านหน้ามาด้านหลังก็ เชิดลงหน่อยนะครับ ถ้าทรงนักเรียนก็ ด้านหน้ามาจากด้านหลังก็ให้ สร้างจุดเฟดมันก็จะเชิดขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้คือสไตล์ของผมนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะเวลาเฟดมาด้านหลังให้มัน เหมือนคล้ายๆหมวกนะครับ ผม จะพวกทรงทหารพวกทรงตำรวจผมจะเฟดมาให้เหมือนด้านหลังให้มันอยู่ต่ำ กว่าด้านหน้า ให้เหมือนคล้ายใส่หมวกนะครับ คล้ายๆงั้นแหละครับ ต่อมาผมก็จะใช้เป็น ฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับ ไถสะบัดขึ้นไปประมาณสัก เซนกว่าๆนะครับ หรือ 2 เซนก็ได้นะครับ สะบัดขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าขึ้นสูงไปอีกก็โยกฟันลงแล้วก็ไถสะบัดลบขอบด้านบนไปอีกนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากทรงนี้ หัวนี้ผมใช้เวลาตัด ถ้าคลิปยาวนะครับก็จะอยู่ประมาณเกือบ20นาทีนะครับค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดนานนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหัว คนเอเชียกับ ยุโรปมันจะแตกต่างกันนะครับเส้นผมแล้วก็รูปศีรษะ ถ้ายุโรปมันก็จะเส้นผมจะค่อนข้างที่จะเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กก็จะไถง่ายเก็บงานได้เร็วนะครับต่อมาผมใช้เป็นเบอร์0นะครับ ถอดฟันรองออกลบขอบด้านล่างนะครับ เวลาลบขอบด้านล่างผมพยายาม แนะนำนะครับผมจะ เอาแค่มุมแบตเตอรี่นะครับกิน ใช้มุมแบตเตอรี่กินเอานะครับนี่ครับ ถอดฟันรองออกนะครับแล้วก็ลบขอบด้านล่าง พยายามใช้มุมแบตเตอรี่ในการ ลบขอบนะครับมันจะง่าย ครับตรงไหนเป็นหลุมก็เราใช้หวีนะครับงัดออกมาแล้วก็เก็บ มันจะเนียนประมาณหนึ่งถ้าหัวยุโรปนี่มันจะ เก็บงานได้เร็วมากครับเวลา เราตัดหัวพวกฝรั่งนะครับจะค่อนข้างที่จะตัดงาน เฟดนี่ค่อนข้างที่จะตัดง่ายกว่าคนเอเชียนะครับผมเส้นเล็ก หัวก็ทุยสวยด้วยนะครับ นี่ก็ฟันรอง 0.5 นะครับ ไถขึ้นไป สักเซนกว่านะครับแล้วก็โยกฟันลงแล้วก็ไถลบขอบด้านบนนะครับ ขึ้นไปอีกแล้วก็ใช้หวีเก็บนะครับตรงไหนไม่เนียน ครับก็งานก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าคลิปมีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทรงตำรวจผมจะลงทรงตำรวจไอ้ช่วงเมื่อกี้ก็ลงไปอีกทรงหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นทรงรองทรงสูงแบบเฟดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น high fade ไปเลยนะครับ เนี่ยครับผมจะใช้มุมนะครับมุมแบตเตอเลี่ยนถอดฟันรองออกนะครับเก็บขอบด้านล่าง จะ เน้นมุมแบตเตอเลี่ยนเอานะครับ เวลาลบขอบด้านล่าง มันจะยากตรงนี้นะครับ เวลาตัดเฟด ที่จริงก็ถ้าอยากให้แบบ skin fade เลยก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นเครื่องโกนหนวดด้วยนะครับแต่นี่ผมเครื่องโกนหนวดผมเสียนะครับผมก็เลย ใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับในการเฟด ขาว ก็จะได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะเก็บงานได้เร็วอยู่ง่ายอยู่ นะครับจะสังเกตนะครับใช้มุมแบตเตอรี่นะครับ ต่อมาผมก็จะมาใช้ตัวกันโคมนะครับคว่ำ ลงนะครับเก็บ นิดหนึ่งตรงไหนที่ยังไม่เนียนเราก็พยายามเก็บให้เนียนนะครับ อ้อมหัวเลยนะครับผมถ่ายให้ดูแค่ข้างเดียวนะครับเพื่อมาแลกเปลี่ยนเทคนิค จะไม่ได้ถ่ายให้ดูอ้อมหัวนะครับค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหนึ่งครับหัวนี้ เกือบ20นาทีเลยนะครับผมตัด เลยมาตัดคลิปสั้นๆคร่าวๆแล้วก็กันหน้าผากนะครับ กัน ง่ายๆเลยครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่ๆ แล้วก็ช่างเก่า เผื่อช่างเก่าอยากแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม